วันนั้นไปหลุดเหรอกับไทยรัฐอ่ะ
อะไรนะ
ไปซื้อบ้านอ่ะ
ก็
คือเหมือนกับมันอัดอั้นตันใจอยากจะพูดอ่ะ
ไม่ใช่ฮะ เขาถามมาแล้วมัน
ไปซื้อบ้านของคุณอาจารย์ปรีดี
ครับผม
พนมยงค์ที่ฝรั่งเศส
ครับผม ครับผม
เป็นยังไง
เรื่องราวความเป็นมามันเป็นอย่างนี้ครับคือบ้านหลังเนี้ยผมได้ยินมาเป็น10 ปีแล้ว
อืม
ว่า ว่าตระกูลพนมยงค์กับเจ้าของบ้าน ตอนที่ตระกูลพนมยงค์ขายให้กับเจ้าของบ้านปัจจุบันซึ่งเป็นครอบครัวคนเวียดนาม
อืม
มีสัญญากันอยู่ว่าถ้าครอบครัวคุณเวียดนามอยากจะขาย ให้ติดต่อขอให้ขายคนไทยก่อน อย่าไปขายให้คนอื่น นี่คือคำตกลงระหว่างครอบครัวพนมยงค์กับครอบครัวคุณเวียดนามที่มาซื้อบ้านหลังนี้
หลังจากอาจารย์ปรีดีเสียชีวิต
นะครับหลังจากอาจารย์ปรีดีเสียชีวิต
แล้วครอบครัวก็ขาย
ขายนะครับ ซึ่ง
ตกลงกันไว้ตอนนั้นว่าถ้าคิดจะขาย
ผมเข้าใจว่าตอนนั้นน่าจะ252อะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
252ก็40 ปี
ครับ
นะครับ40 ปีเป็นข้อตกลงกันไว้อย่างนั้น
อืม
พอตกลงกันไว้อย่างนั้นแล้วมาถึงสัก2 ปีล่าสุดนะครับ ก็คือทางครอบครัวคนเวียดนาม
อืม
ก็เนื่องจาก คุณยายที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยแก่ๆมาก90 กว่าแล้วมั้ง
คนเวียดนามที่ซื้อต่อไปตอนนั้น
นะครับ ใช่
อายุ90กว่า
90 กว่าแล้วก็เสียชีวิตในปีที่แล้ว
อืม
ทางครอบครัวคนเวียดนามก็เลยตัดสินใจจะขาย
อืม
พอตัดสินใจจะขายนะครับคนที่เป็น
อืม
เจ้ากี้เจ้าการนะครับให้ผมไปดูบ้านไปอะไร
คือ
ก็ คุณปิยบุตรนี่แหละครับ
คุณปิยบุตรแสงกนกกุลนี่นะ
ก็อาจารย์ปิยบุตรนี่แหละครับเป็นคนชักชวนนะฮะซึ่ง ก็มีโอกาสไปครั้งแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะ ปีครึ่ง
อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะไปครั้งแรกนะครับตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่
อืม
ก็ได้มีโอกาสไปเจอคุณยายด้วยตัวเองทำเรื่องทำอะไรมาผ่านกระบวนการกฎหมายอะไรมา ก็สำเร็จไปเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับก็ธุรกรรมสำเร็จไปเมื่อเดือนที่แล้ว
อืม อืม
แต่ยัง วางแผนว่าจะบ้านจะเป็นยังไงแบบใหม่จะทำอะไรเนี่ยยังคิดว่ายังไม่ มีอะไรนะมีข้อเสนอมี proposal ที่มันตกผลึกขนาดนั้นก็คงจะใช้เวลา
ผมฟังคุณปิยบุตรคล้ายๆกับว่าหาคนซื้อมานาน
โอ้ยเราได้ยินเรื่องนี้เป็น 10 ปีเลยใช่
เพราะอยากจะรักษาเอาไว้ เพราะว่าอยากจะเก็บรักษาเอาไว้
ใช่ ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาเป็นเจ้าของมัน
แล้วก็ตอนแรกคุณธนาธรก็เขาก็บอกแล้วก็ผ่าน
ก็ผ่านก็ไม่ได้คิด
แล้ววันดีคืนดีทำไมถึงไปบอกไปถามว่ามันถึงไหนแล้ว
ก็เราก็ได้ยินเรื่องนี้มาแล้วเราก็รู้สึกเสียดายคืออย่างนี้ครับ แม้แต่ในประเทศไทยก็มี คล้ายๆแบบเนี้ย
อืม
ของโฮจิมินห์นะ
ใช่ที่
ในอีสานสัก
ใช่ฮะใช่ฮะ
ใช่ไหมผมจำจังหวัดไม่ได้
โฮจิมินห์
คือใน แต่ละประเทศเนี่ยเขาพูดถึงการเชิดชู
อืม
คนที่ทำประโยชน์
อืม
ในการสร้างประชาธิปไตยในด้านสิทธิเสรีภาพ
ครับ
ให้กับประเทศเขายกตัวอย่างคุณไปอเมริกาเนี่ยคุณจะเจอจอร์จวอชิงตันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคุณจะเจอ
อืม อืม
ไปในแต่ละประเทศอะไรคุณจะเจอการเชิดชูแบบนี้
คือเป็นลักษณะอนุสรณ์สถานน่ะ
ใช่คุณเชิดชูคนแบบนี้ที่มีส่วนสร้าง สิทธิเสรีภาพสร้างประชาธิปไตยในประเทศนั้นๆนะครับ พอกลับมาดูในประเทศไทยเราเห็นประวัติศาสตร์ 2475 มันถูกลบเลือนไป หรือไม่อย่างในกรณีล่าสุดมันถูกเขียนใหม่เล่าใหม่
อ่า
นะครับดังนั้นมันเป็นการช่วงชิงความหมายช่วงชิงคุณค่า เป็นการต่อสู้ในมิติของทางวัฒนธรรม
อืม
นะครับ เราก็รู้สึกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องรักษาบ้านหลังนี้ไว้
อืม
นะครับไม่ใช่เพื่อกายภาพของมัน แต่เพื่อรักษาคุณค่าทางประวัติศาสตร์อะไรบางอย่าง
อืม อืม
นั่นก็คือที่มาพอมันไม่มีคนซื้อไอ้เราก็บอกว่าถ้ามันไม่มีคนซื้อพูดภาษาชาวบ้านก็กูซื้อเองก็ได้วะ อะไรแบบ
คือที่ไม่มีคนซื้อจำนวนหนึ่งอาจจะมีคนเกรงว่ามันจะกลายเป็นสัญลักษณ์
ซื้อแล้วอาจจะโดนเพ่งเล็งหรือเปล่าไม่รู้
เพราะจะมีผู้ที่มีความคิดทางการเมืองอีกแบบหนึ่ง
ใช่แต่
กับอาจารย์ปรีดีถูกไหม
ถูกต้องคือ อาจจะโดนเพ่งเล็งแต่ว่าผมก็โดนเพ่งเล็งเยอะแล้วถ้า ซื้อไปก็ไม่โดนเพ่งเล็งเพิ่มอะไรแบบนี้
อืม เพราะฉะนั้นซื้อแพงกว่าราคาที่ควรจะเป็นด้วย
อันนี้ซื้อแพงกว่าคือเจ้าของบ้าน
เท่าไหร่นะ
เขาจะไปขายให้บริษัทคอนโด
อ๋อที่มันมีบริษัทคอนโดซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่เขาจะไปทำคอนโด
อ่า
ก็ไปทำตึกแถวหรืออะไรเนี่ยนะครับ แต่เนื่องจากเขาสัญญากับครอบครัวพนมยงค์ไว้
อืม
ว่ายังไงก่อนจะขายให้มาคุยกับ คนไทยก่อนนะ
อืม
ก่อนที่จะขาย
อืม เพราะฉะนั้นบริษัทจะทำคอนโดเนี่ยเสนอราคา
เขาให้ใบเสนอราคาไปแล้วกับครอบครัวคนเวียดนาม
เออ ฮะ
ไอ้ครอบครัวคนเวียดนามก็เอาใบเสนอราคาเนี้ย มาเป็น เงื่อนไขในการต่อรองว่าต้องไม่ต่ำกว่านี้
อืม
ถ้าต่ำกว่านี้เขาไปขายคอนโดดีกว่าขายบริษัทคอนโดดีกว่า
อันนี้ปกติ
เพียงแต่ว่าแทนที่เขาจะมาคุยกับเราเลย
เออ
เขาก็ไปคุยบริษัทคอนโดก่อนให้บริษัทคอนโดเสนอราคามาก่อน มีใบเสนอราคาจากบริษัทคอนโดแล้วค่อยเอาใบนี้มายื่นให้เรา
คือบริษัทคอนโดเนื่องจากทำเลเขาจะทำตรงนั้นถ้าเขาทำก็ต่อเนื่องกัน
ใช่ใช่ ใช่เนี่ยถ้าเกิดว่าดูภาพกลับไปดูภาพหนึ่งได้ไหมครับ
เขาก็สามารถให้ราคา อาจจะเกี้ย
เนี่ยด้านขวามือของบ้าน
ขวามือเนี่ยนะ
อันนั้นเป็นใช่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นคอนโดไปแล้ว
ทางเนี่ยผมอยู่ ฮะ
นะครับทางขวามือ
โอ้ เพราะฉะนั้น ก็เลยตัดสินใจ 1.6 ล้าน
ครับ
ยูโรใช่ไหมที่เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะไหม
ต้องคูณออกมา
ทำไมให้ภรรยาร่วมซื้อด้วย
โอ้โหเราคงไม่มีเวลาไปจัดการมัน
อืม
ดังนั้นคงต้องให้ก็ต้องฝากคุณวิ ช่วยเป็นธุระช่วยเป็นเจ้ากี้เจ้าการไป
อืมอืมคุณธนาธรเข้าไปเดินดูแล้วใช่ไหม
เข้าไปเดินดูแล้วครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ บ้านก็ น่ารักนะ บ้านก็น่ารักนะครับแต่ว่าพอไปดูแล้วเนี่ยคือไปดู ต้องไปฟังประวัติศาสตร์ของบ้านมันมีเรื่องอะไรเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยน่าสนใจไปหมดคนมีชื่อเสียงนักการเมืองราชนิกูล หลายคนเคยไปบ้านหลังนี้
เอาในประวัติศาสตร์
25คุณอาจารย์ปรีดีเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้ทศวรรษ2520เนาะ
อืม
2520ไม่มีอินเทอร์เน็ต มือถือยังไม่มีเลย
ครับ
นะครับวันนั้นข่าวสารเดินทางด้วยอะไรฮะ
จดหมายกับโทรเลข
จดหมายโทรเลขปาก
ปาก
ใช่ปากต่อปาก
อืม
ข่าวสารข้อมูลจากประเทศไทยจะไปถึงคนฝรั่งคนไทยที่อยู่ในฝรั่งเศสส่วนใหญ่ก็ผ่านบ้านหลังนี้ใครไปใครมาก็แวะมา ที่นี่เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสาร
อ๋อ อืม
นะครับดังนั้นบ้านหลังนี้แม้แต่อาจารย์ป่วยก็เคยไปนอนที่นี่
อืม
นะมีคนหลายคนยกตัวอย่างอาจารย์โภคินก็เคย
อ๋อ
นะมีคนมีชื่อเสียงที่ปัจจุบันมีสถานะทางสังคมเยอะแยะต่างๆมากมาย
อืม
นะครับเคยไปพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองเคยไปพักเคยไปอาศัย
อืม ครับ
เคยไปกินชาเคยไปกินกาแฟที่นี่
อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นตัดสินใจซื้อมาเพื่อ
ก็เพื่อ ยังไม่รู้ว่า จะทำอะไรได้มากน้อยกับมันมากน้อยเท่าไหร่แต่ก็อยากจะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆอันนี้ยังไม่แน่ใจ อย่างที่ผมบอกผมไม่พร้อมแถลงข่าวรายละเอียดวันนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าทางนี้จะถามนะครับทางคุณสรยุทธจะถามผมก็ไม่รู้ด้วย
เอาวันก่อนคุณยังพูดเลย
ก็คือตั้งใจว่า ขอคิดให้เสร็จก่อนตอนนี้ยังคิดไม่เสร็จตั้งใจว่าน่าจะสักกลางเดือนพฤษภา
อืม
เดือนมิถุนาอะไรแบบนี้น่าจะ มีแผนออกมาบอกประชาชนอย่างเป็นระบบได้
อืม
ตอนนี้ยังรวบรวมความคิดเห็นอะไรต่างๆจากเพื่อนๆจากอะไรต่างๆอยู่นะครับ
นี่ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
จ่ายสตุ้งสตางค์หมดแล้ว
ครับผมธุรกรรมจบแล้ว เพียงแต่ว่าจะออกแบบยังไงจะทำเป็นอะไรบ้างแผนข้างหน้าเป็นยังไงอันนี้
อืม
ยังไม่พร้อมนำเสนอต่อสังคม
ไม่เป็นไรก็รอดู
ครับครับ
พฤษภาหรือมิถุนา
ประมาณนั้นครับ
ระหว่างนี้ก็ทำเรื่องสวไปก่อน
ครับผม
ถูกไหมฮะ
ครับผม